สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ลาเลิงฤทัยไว้มั่น
สวัสดีครับ เรียนเพื่อนคณาจารย์แล้วก็บุคลากรคณะเภสัชที่รักทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นโอกาสอันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่คณะเภสัชของเราได้พัฒนามาจนถึงครบรอบ สามสิบ ปี แล้วก็ประกอบกับที่จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนปีคศนะครับ ผมในนามของผู้บริหารคณะและทีมผู้บริหารทุกคนนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ จงมีสุขภาพดีนะครับ ทั้งกายและใจมีกำลังกายที่เข้มแข็งเพื่อที่จะร่วมกันฝ่าฟันบรรลุภารกิจของคณะ ซึ่งในอนาคตยังมีเรื่องราวอีกหลายสิ่งมากที่เราจะต้องร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อให้คณะเภสัชศาสตร์ของเรามีความเจริญก้าวหน้า และก็สามารถแข่งขันได้กับสถาบันอื่นๆนะครับ เป็นที่พึ่งพิงทางวิชาการภูมิปัญญาให้กับชาวอีสานและก็ชาวไทยทั้งมวลต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกของคณะเภสัชศาสตร์ทุกท่านนะครับ ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือบูชานะครับ ได้ดลบันดาลประทานพรให้แก่สมาชิกของคณะเภสัชแล้วก็ครอบครัวของสมาชิกคณะเภสัชศาสตร์นะฮะได้มีความอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้าทั้งในชีวิตการงานนะครับ แล้วก็ในชีวิตครอบครัวนะครับ ใครที่รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ <laughs> ส่วนที่ใครกำลังจะรวยก็ขอให้รวยเร็วๆ ใครที่คิดว่ายังมีหนี้อยู่ก็ขอให้หมดหนี้เร็วๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับก็ขอสวัสดีชาวคณะเภสัชศาสตร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ เป็นวันเอ่อเรียกว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของคณะซึ่งก็ได้วนครบรอบมาอีกครั้งหนึ่งครับปีนี้เป็นปีดีอย่างหนึ่งคือเป็นวันที่ครบรอบ สามสิบ ปีคณะเภสัชศาสตร์ด้วยนะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยบันดาลให้บุคลากรทุกท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ แล้วก็รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับคณะเภสัชศาสตร์มีความสุขความเจริญ แฮปปี้ในปีใหม่ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
อ่าเนื่องในโอกาสปีใหม่ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ทุกคนเราพี่น้องกันก็มีความสุขประสบความสำเร็จ เฮงๆรวยๆทุกคนค่ะ
ปีใหม่นี้นะคะก็ คิดว่าสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะคะก็คือคิดว่าใน บ้านเขียวมะกอกของเราตรงนี้นะคะคือคนเราเนี่ยถือว่าแตกต่างกันนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองเรื่องของความแตกต่างเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะในการทำงานร่วมกันเนี่ยก็อยากจะให้ เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็มีความเข้าใจ ให้กันนะคะในปีใหม่ก็ไม่มีอะไรจะให้นะคะนอกจากขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆค่ะ
ขอ เอ่ออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนเอ่อมีความสุขนะคะเอ่อแล้วก็ทำหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบแล้วก็เอ่ออะไรอีกดีล่ะอยากได้อะไรก็ขอให้ได้แล้วกันนะคะ ขออวยพรปีใหม่เช่นกันนะคะ ก็คล้ายๆกับอาจารย์อุ้ยนะคะ แต่ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยทุกคนค่ะ
ถี่ขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ขอให้เจ้าพ่อมดินแดง แล้วก็พระไภสัชคุรุนะครับ คุ้มครองบุคลากร เจ้าหน้าที่อาจารย์นักศึกษาทุกคนในคณะเภสัชศาสตร์ให้ประสบแต่ความสุขความร่ำรวยความเจริญต่อไปนะครับ ใครมีคู่ก็ขอให้ได้ยินข่าวดีไวๆนะครับ ส่วนใครที่ยังมีคู่ก็ขอให้ได้พบเร็วๆนะครับ
เนื่องในศุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก และขออานุภาพของเจ้าพ่อมอดินแดง ดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของคณะ ที่มีแต่ความก้าวหน้าเปี่ยมด้วยคุณภาพ ซึ่งล้วนมาจากความเข้มแข็งและความสามารถของคณาจารย์และบุคลากร ในฐานะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่ง ก็อยากให้คงคุณภาพเช่นนี้ตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ที่คณะเราครบรอบ สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็ในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งก็ขอให้บุคลากรของคณะเราทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ เอ่อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ แล้วก็ทำอะไรก็ให้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทุกคนตั้งใจ แล้วก็มุ่งหวังให้สิ่งนั้นมันเกิดกับคณะของเราเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของคณะของเราค่ะ
ให้ขอส่งความสุขให้แก่บุคลากรทุกท่าน ทั้งเพื่อนพี่น้องและอาจารย์ทุกๆท่าน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดี ปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย